ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาการนะครับ เบรคต่ำย้ำเบรคแล้วสูงนะครับ อาการ ของรถยนต์นะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาเบรกแล้วก็จะมีอาการกินข้างใดข้างหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆมันเป็นที่อะไรจะแก้ไขตรงไหนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนะครับ รถที่เราใช้อยู่ทุกวันทุกวันนะครับเพื่อนๆเราจะสังเกตได้ว่าบางครั้งบางทีนะครับ เหยียบเบรกหรือว่ากดเบรกลงไปเบรคต่ำนะครับต่ำแทบจะติดพื้นนะครับ พอยกเท้าขึ้นมา กดลงไปใหม่นะครับ กลายเป็นเบรกสูงนะครับเพื่อนๆอาการแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้านะครับ เบรกสูงสูงต่ำๆไม่คงที่นะครับ อันนั้นก็คือเป็นส่วนของกรณีเบรกแตกนะครับเพื่อนๆ และก็เวลากดเบรกเบาๆเบรกจมลึกนี่ก็อันตรายมันก็มาเกี่ยวข้องกับการไล่ลมเบรกไม่หมด หรือว่าระบบเบรกรั่วมีอากาศเข้าไปในระบบเบรกนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าคลิปนี้เราจะพูดถึงในส่วนของกรณีเบรคต่ำเวลาย้ำเบรกแล้วเบรกสูงขึ้นมาเป็นปกตินะครับเพื่อนๆนะครับเราจะมาพูดถึงเคสนี้กันนะครับ จะแก้ไขยังไงนะครับ เป็นที่อะไร นะครับ เราจะมาดูในส่วนนี้กันนะครับเพื่อนๆเบื้องต้นนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเบรกก่อน เพราะว่าอาการลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งคิดมากนะครับ บางครั้งบางทีอาจจะไม่ใช่เบรกรั่วนะครับ แต่เราก็ต้องทำการตรวจเช็คระบบเบรกก่อนนะครับเพื่อนๆปั๊มเบรกมีการรั่วซึมใต้ปั๊มไหมน้ำมันเบรกลดระดับลงมาผิดปกติไหมถ้าน้ำมันเบรกลดระดับลงมานะครับ นานๆทีจะเห็นลดลงมานิดนึงอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเป็นความสึกของผ้าเบรกนะครับ น้ำมันเบรกจะลดลงตามความสึกของผ้าเบรกนั่นเองนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการตรวจสอบนะครับที่ล้อนะครับเพื่อนๆที่ล้อทั้ง4ล้อนี่แหละนะครับ ถ้ามีเบรกรั่วนะครับเบรกรั่วเบรกซึมนะครับ ยางรถของเราจะเปื้อนนะครับ จะเปื้อนน้ำมันเบรกนะครับ แต่ถ้าส่องดูแล้วยางแห้งยางไม่มีความชื้นนะครับ ก็ถือว่าเบรกไม่ได้รั่วนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเมื่อตรวจสอบแล้วไม่มีเบรกรั่วไม่มีเบรกซึมนะครับ ให้ลองทำการตั้งเบรกนะครับ โดยเฉพาะรถที่เป็นดัมเบรกนะครับเพื่อนๆ นะครับ หาไม้รองล้อไว้ดีๆนะครับเพื่อนๆขึ้นแม่แรงให้ล้อข้างใดข้างหนึ่งลอยก่อนนะครับปลดเบรกมือไว้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาทำการนะครับตั้งเบรกนะครับเพื่อนๆมาลองทำการตั้งเบรกดูก่อนนะครับ ที่ดุมล้อหลังนะครับอันนี้อาจจะเปื้อนนิดนึงวิ่งผ่าฝนมานะครับเพื่อนๆเขาจะมียางนะครับอุดรูสำหรับตั้งเบรกไว้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นรถปิกอัพเราก็จะอยู่มุมด้านบนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นปิกอัพจะอยู่มุมด้านบนนะครับ ถ้าเป็นรถ6ล้อจะอยู่ด้านข้างด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ารถ6ล้อรถบรรทุกก็จะเป็นลูกสูบเบรกตั้งนะครับ ก็มีลูกสูบเบรกตั้งผมเห็นใน Mazda Family นะครับเพื่อนๆก็เป็นลูกสูบเบรกตั้งเหมือนกันดัมเบรกหน้านะครับเพื่อนๆนะครับ ดัมเบรกหน้านี้ก็จะเป็นลูกสูบตั้งทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นวางในแนวตั้งนะครับถ้าเป็น Mazda Family นะครับแต่สำหรับปิกอัพทั่วไปเบรกหลังจะเป็นลูกสูบนอนนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆ เอานะครับ เทคนิคและก็วิธีการตั้งอุปกรณ์ในการที่จะใช้ตั้งนะครับเพื่อนๆนะครับโดยการเขี่ยฟันเฟืองนะครับ เขี่ยฟันเฟืองนะครับเพื่อนๆโดยใช้ไขควงแบนนี่แหละเขี่ยนะครับเพื่อนๆรถบางรุ่นนะครับอาจจะเขี่ยขึ้นบนทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับรถบางรุ่น อาจจะเขี่ย ลงนะครับเพื่อนๆก็ต้องศึกษาไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ เทคนิคการตั้งนะครับ ก็คือเวลาเราเขี่ยฟันเฟืองไปหมุนล้อไปด้วยแล้วก็ฟังเสียงไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเมื่อกี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงผ้าเบรกกับจานเบรกเสียดสีกันเบาๆนะครับ ก็คือจะเอาประมาณนั้นนะครับทั้งล้อซ้ายและล้อขวานะครับเพื่อนๆให้มีเสียงผ้าเบรกเสียดสีกับจานเบรกนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนดูด้วยอย่าให้ล้อฝืดเยอะนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเฟืองที่เราเขี่ยไปนั่นเองนะครับสำหรับมิตซูบิชิ นะครับงัดขึ้นบนนะครับงัดขึ้นบนถ้าเป็นนิสสันข้างหนึ่งงัดขึ้นบนข้างหนึ่งงัดลงล่างหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับไม่ได้ซ่อมรถยนต์นานแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับลักษณะเหมือนกันนะครับการเขี่ยฟันเฟือง เพื่อที่จะทำการตั้งเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เพื่อนๆก็คงจะได้ยินเสียง จานเบรกเสียดสีกับผ้าเบรกไปแล้วนะครับหลังจากที่ทำการปรับตั้งขึ้นนะครับทีนี้ก็หมุนดูล้อนะครับ ล้อให้มีอาการเริ่มฝืดมือหรือว่าหมุนไปมีสะดุดเป็นบางครั้งก็พอนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะเขี่ยเพิ่มอีก 3-5 ฟันเฟืองนะครับเพื่อให้มีการ หมุนไปแล้วมีการสะดุดมือสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็จะเอาอยู่ประมาณนี้ไม่ฝืดมากหมุนไปสะดุดมือนิดนึงเพราะว่าจานเบรกไม่ได้กลมชัวร์ 100% อยู่แล้วนะครับมันก็จะมีจุดที่สะดุดมืออยู่นิดนึงให้รู้สึกว่าสะดุดมือนะครับให้ชัวร์ว่าผ้าเบรกกับจานเบรกชิดกันจริงๆนะครับเพื่อนๆชิดกันไม่ใช่หมายความว่าต้องล้อฝืดตลอดนะครับมันจะฝืดเป็นบางจังหวะแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ทำการปรับตั้งเบรกดำหรือว่าเบรกหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้นะครับ เบรกที่สูงขึ้นนะครับเพื่อนๆเวลาเราเหยียบเบรกเราจะไม่ต้องไปย้ำแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเบรกจะสูงขึ้นแน่นอนชัวร์ 100% นะครับเพื่อนๆเพราะว่าผ้าเบรกหลังสึกนะครับเพื่อนๆเราจำเป็นจะต้องทำการปรับตั้งนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราปรับตั้งเบรกแล้ว เบรกยังสูงๆต่ำๆอยู่อันนี้ให้มองไปที่ ซีลปั๊มเบรกในดุมล้อรั่วหรือเปล่านะครับ ลูกยางแม่ปั๊มเบรกบนรั่วหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ต้องว่ากันไปอีก อย่างหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้แนะนำให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราทำการตั้งเบรกนะครับก็จะมีผลต่อนะครับ การตั้งเบรกย่อมมีผลต่อเบรกมือนะครับเพื่อนๆเบรกมือถ้าเป็นเบรกข้างพวงมาลัยนะครับถ้าเป็นเบรกมือข้างพวงมาลัยก็อยู่ประมาณ 10-15 แก๊กนะครับถ้าเป็นเบรกมือที่อยู่ข้างเบาะนะครับก็ปรับตั้งไปที่ 5-8 แก๊กเวลาเราดึงขึ้นมานะครับเพื่อนๆ
เป็นแนวทางนะครับสำหรับการปรับตั้งเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับอาการของเบรกนะครับที่กดลงไปเบรกต่ำพอยกเท้าขึ้นมากดลงไปใหม่เบรกสูงนะครับหรือว่าย้ำๆเบรกแล้วเบรกสูงนะครับเพื่อนๆบางครั้งบางที นะครับ อาจจะไม่ใช่เบรกแตกแต่ก่อนที่เราจะไปตั้งเบรกให้เราทำการตรวจสอบระบบเบรกก่อนอย่างที่ผมพาตรวจสอบเมื่อกี้นะครับ เช็คใต้ปั๊มบนนะครับ เช็คใต้ปั๊มบนปั๊มที่เรากดเบรกนะครับแม่ปั๊มเบรกบนในห้องเครื่องนะครับ มีการรั่วซึมหรือไม่นะครับ เช็คที่ดุมล้อทั้ง4ล้อนะครับ ดูว่ามีรอยเปื้อนของน้ำมันเบรกนะครับยางฝั่งข้างในของเราเปื้อนน้ำมันเบรกหรือไม่ ถ้ามีความชื้นเปียกชื้นก็แสดงว่าเบรกเราแตกนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเช็คแล้วปกติดีทุกอย่าง นะครับเพื่อนๆเช็คแล้วปกติดีทุกอย่างก็ให้ทำการปรับตั้งเบรกดำขึ้นนะครับ ถ้าปรับตั้งเบรกดำขึ้นแล้วนะครับเบรกหลังขึ้นแล้ว รถจะเบรกสูงขึ้นมาทันทีนะครับเพื่อนๆอย่าไปตั้งนะครับ อย่าไปตั้งปั๊มเบรกนะครับอย่าไปตั้งปั๊มเบรกตรงใต้พวงมาลัยนะครับเพื่อนๆถ้าไปตั้งปั๊มเบรกใต้พวงมาลัย โอกาสติดเครื่องขับไปแล้วเบรกติดมีสูงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะกลายเป็นเบรกยันนะครับเพื่อนๆอย่าไปตั้งเด็ดขาดนะครับให้ไปตั้งที่ล้ออย่างเดียว นะครับเพื่อนๆนะครับ การตั้งเบรกทุกครั้งย่อมมีผลต่อเบรกมือนะครับเพื่อนๆการตั้งเบรกทุกครั้งย่อมมีผลต่อเบรกมือนะครับเบรกมือจะชิดขึ้นจะสูงขึ้นจะดึงได้ จะเบรกรถได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเห็นเบรกมือเราต่ำต้องดึงขึ้นมาเยอะๆถึงจะเบรกอยู่ก็เลยไปตั้งสายเบรกอันนั้นไม่ถูกนะครับเพื่อนๆนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆไปตั้งสายเบรกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไปตั้งสายเบรกมือเวลารถบรรทุกหนัก รถบางรุ่นน้ำหนักกดลงแล้วเพลาล้ออาจจะถอยไปด้านหลังทำให้เบรกตึงเบรกติดก็เป็นไปได้ แต่ก็มีรถหลายๆรุ่นเวลาใส่ของแล้ว บรรทุกน้ำหนักลงนะครับ เพลาล้อจะขยับมาด้านหน้าอันนี้ทำให้สายเบรกมือหย่อนนะครับอันนี้เราก็ต้องดูเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับเอานะครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ฝาก YouTube ช่องที่2นะครับซ่อมหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ